คุณรู้ไหมครับว่า ถ้าคุณตายในอวกาศ คุณอาจจะไม่ได้กลายเป็นฝุ่นผง แต่คุณจะกลายเป็นอมตะยิ่งกว่าฟาโรห์อียิปต์ซะอีก ลองจินตนาการว่าสายเคเบิลของคุณขาด คุณลอยห่างออกไปเรื่อยๆ อากาศในชุดเริ่มหมดลง ความหนาวเหน็บเข้ามาแทนที่ และวินาทีสุดท้ายของคุณก็มาถึง ท่ามกลางความเงียบสงัดที่ไม่มีใครได้ยิน แต่เดี๋ยวก่อน ร่างกายคุณจะไม่เน่าเปื่อยนะครับ เพราะในอวกาศไม่มีออกซิเจน แบคทีเรียที่ทำให้ศพเน่าจึงทำงานไม่ได้ สิ่งที่เกิดขึ้นคือ น้ำในร่างกายคุณจะระเหยออกไปจนหมด แล้วความเย็นระดับติดลบจะแช่แข็งคุณทันที หรือที่เรียกว่ากระบวนการ freeze dry ธรรมชาติ ทำให้คุณกลายเป็นมัมมี่อวกาศที่สมบูรณ์แบบ ลอยเคว้งคว้างไปอีกนับล้านปี แหม่เรียกว่าเป็นการรักษาสภาพผิวที่ยั่งยืนที่สุด โดยไม่ต้องเสียตังค์ซื้อคอร์สโบท็อกซ์หรือครีมราคาแพงเลยสักบาทเดียวนะครับเนี่ย ถึงแม้มันจะฟังดูโดดเดี่ยว แต่การได้ล่องลอยเป็นส่วนหนึ่งของจักรวาลตลอดกาลก็อาจจะเป็นจุดจบที่โรแมนติกที่สุดก็ได้ เพราะความตายในอวกาศคือการเดินทางที่ไม่มีวันสิ้นสุด ถ้าเลือกได้ คุณอยากถูกฝังบนโลก หรือลอยเป็นมัมมี่ดูดาวแบบนี้ คอมเมนต์บอกกันหน่อยครับ แล้วเจอกันคลิปหน้า